โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังข์กับผมปาโต้นั่นเอง ก็วันนี้เราจะมารีวิวเผ่าปลากันนั่นเองครับ แล้ววันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะซึ่งนั่นก็คือ
ทันทันทีเอสคนดีคนเดิมอีกแล้ว
ทันทันทีเฮดนั่นเอง ซึ่งผมจะให้ทันทันเลือกนะว่าจะเอาพวกนี้ไปสู้กับตัวอะไรดี
สู้กับพวกสัตว์น้ำใช่ไหมสู้กับตัว ไฮดราลูกกันนะไฮดราสัก5ตัวลูกกันนะครับ
โอเค ทันทันบอกว่าสู้กับไฮดรา5ตัว โอเค ดูซิว่าถ้าสู้กับพวกไฮดรา5ตัวใครจะเป็นผู้ชนะ มาลุย ตอนนี้ได้กัดไฮดราแล้วไฮดรา5ตัวไฮดรา5ตัว มาโอ้โหโดนรัวๆเลยเลือดออกครับเลือดออกครับโอ้โห เลือดออกครับ พวกเราเลือดออกพวกเราเฮือเฮือ เฮือ เฮือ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  ตอนนี้นะ ตอนนี้แก๊งไฮดรา5ตัว ว่าไงครับ เอาแล้วตอนนี้ครับ ฟิวโหแก๊งปลาช่อนครับโจมตีเอ้าฉลามตายครับทุกคนเอาปีรันดา ผมไม่เอาแซลมอนมาครับเพราะว่าแซลมอนมันกากครับแซลมอนมันทำอะไรไม่ได้เลยครับแม่งเอาแต่หนีครับ แน่นอนครับแซลมอนราคาในเกมนี้ถูกแถมยังไม่สู้กับใครครับมาครับโอ้โหชอบชอบไอโมซาซอรัสล่างอัปเกรดนี่โหดนะโหดกว่าปลาหมึกเยอะเลยครับมา ใครจะชนะกันแน่ครับแก๊งไฮดราแก๊งไฮดราที่ทันดันบอกไอ้เอามาสู้เฮ้อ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  ตอนนี้ว่าไงครับโอ้โหโมซ่าโมซ่าผมชอบเรียกโมซาซอรัสว่าโมซ่านะครับ ผมชอบเรียกโอ้ตอนนี้แก๊งไฮดรามาแล้วครับผมชอบเรียกโมซาซอรัสว่าโมซาซอรัสนะครับมาโมซาซอโมซาซอว่าไงครับโมซาซอเหมือนจะไม่ไหวนะ เหมือนจะไม่ไหวนะ และคู่นี้ไฮดราชนะไป รอบต่อไปตัวที่ผมจะเอานั่นก็คือแบคคิโลซอรัสนั่นเอง3ตัวมาแบคคิโลซอรัส3ตัวมาดูซิถ้าสู้กับแบคคิโลซอรัส3ตัวใครจะเป็นผู้ชนะแล้วแบคคิโลซอรัสโดนโจมตีอย่างรวดเร็วครับรวดเร็วทันใด มาปลาหมึกสควิดสควิดว่าไงครับปลาหมึกเวอร์ชันโหดนะ ปลาหมึกเวอร์ชันโหดตอนนี้โมซาโมซาโมซาโซโมซาโซจะฆ่าแบคคิโลโอ้โหเฮ้อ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 เออวันเพชรฆาตวันเพชรฆาตวันเพชรฆาตโอ้โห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 ตอนนี้โดนลุมแล้วแบคคิโลซอรัสหนึ่งตัวเรียบร้อยครับ ดูสิทันทันเลือกตัวอะไร
มังกรสัก3ตัวแล้วกัน
ทันทันเลือกมังกร3ตัวโอเค ลืมไปการต่อสู้นี้จะมี6ไฟนะครับก็คือคนละ2นะครับก็คือมันจะมี6ไฟนั่นเองครับโอเคนี่ไฟที่3แล้วของทันทันมาทันทันเลือกมังกรมาทันทันเลือกมังกร3ตัวเอาแล้วตอนนี้เจอตัวแก้ทางมังกรก็คือวานเพชฌฆาตนั่นเองครับมาทั้งหมดนี่ก็เป็นตัวแก้ทางมังกรหมดเลยนะครับเพราะว่ามันบินได้มังกรเสียเปรียบแล้วเจอร่างอัพของพวกมันเข้าไปอีกมังกรตายแน่บ้ามังกรตายไปแล้ว1ศพ ตอนนี้โอ้โหมังกรเขียวมังกรเขียวชนะ วานเพชฌฆาตตอนนี้มังกรฟ้าตายครับมาเอื้อมังกรสีอะไรโอ้โหมังกรตายไปอีกหนึ่งมังกรไฟปกติครับตายเหลือมังกรสีเขียวมังกรสีเขียวนี่ฉลาดมากครับแต่ยังไงก็ไม่รอดครับโอเคไฟที่4ต่อไปไฟที่4ครับเป็นรอบของผมต่อครับ ก็คือ กอแฮมเมอร์นั่นเองครับประมาณ6ตัวลุย โอ้โหโอ้โหโอ้โห กอแฮมเมอร์ข้าคือแก๊งกอโอ้โหแก๊งกอเทพเจ้ากล้วยเน่า แก๊งกอแก๊งกอโอ้โหโดนฆ่าตาย เรียบร้อยไหมเรียบร้อย เรียบร้อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยกอตายครับกอตายโอ้โหกอตายครับ
กอใช่ไหมกอบลินแล้วกัน
กอบลินที่ทันทันพูดเนี่ยก็คือออกลอด ทันทันเอาออกลอด2ตัวโอเคไปเจอกันในเกม โอเคออกลอด2ตัวเริ่ม ปาค้อนใส่หน้าครับโอ้โหออกลอดบอกฉันไม่กลัวใครเพราะว่าฉันมีค้อนฉันจะปาค้อนใส่แก โอ้โหออกลอดโดนเวียงขั้นสุดยอดครับออกลอดโดนเวียงขั้นสุดยอดครับออกลอดโดนเวียงขั้นสุดยอด ออกลอด ออกลอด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 ว่าไงครับออกลอดรอคลิปอยู่ มาโอ้โหออกลอดตายครับ โอเคไฟสุดท้ายเป็นของผมแล้วครับซึ่งนั่นก็คือไทรเซราทอปนั่นเองครับประมาณ6ตัวครับ โอเค ลุย โอเค ออกลอดเอ้ยไม่ใช่ไทรเซราทอปตอนนี้โดนโจมตีข้างใหญ่ครับตอนนี้ ไอ้รังสีแกมเมอร์ตัวนี้ก็ <laughs> เป็นอะไรของมันตอนนี้โอ้โหล่ะไทรเซราทอปสีเขียวครับขึ้นไปเบิร์นกินเบิร์นเอา เบิร์นอากาศแล้วโอ้ยเหี้ยผิดหลายรอบเลยตอนนี้ครับปลาหมึกร่างโหดมาแล้วปลาหมึกร่างโหดบอกแกตายไทรเซราทอป เอื้อโดนหนวดเอื้อโดนหนวดโอ้โหโอ้โหตายครับ ตายเลยครับโอ้โห แก๊งเหล่านี้นี่สามารถงาบตัวละครขึ้นไปบนอากาศได้ครับแล้วก็ทำให้ตัวละครตกจากที่สูงตายแล้วยังไงต่อไฟสุดท้ายเรียบร้อย โอเค ได้เวลาบอกลาคนดูแล้ว โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไอช่องวิทยาสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ ไม่บายครับผมก็ใครดูคลิปนี้เสร็จไปกดติดตามช่องทันทันทีด้วยนะครับ